การเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะแล้วเงินเข้ารัวๆตาขออ้อนนิดนึงนะมันยังมีอยู่เลยพวกที่บอกว่าไม่มีตังค์พูดตำม่ เราต้องอวยพรให้ตัวเราเองใช่ไหมคะพิตายองอวยพรตัวพิตะเองเลยนะคะเพื่อนๆนนเชื่อพิตานะคะเพืเมนนขาอย่านะอย่าอยาอยาอาพูดว่าเราไม่มีตังไม่ได้เรามียังไงเราก็มีเราเป็นแค่เศรษฐีก็ยังดีนะไม่ต้องเป็นมหาเศรษฐีเข้าใจประแต่เรามีตังไงเรามีตังเรารวยเราต้องบอกตัวเราเองใครจะมาบอกเราใช่ป่ะคะเพื่อนเเพื่อนพิตาคิดอยู่ในนี้ คิดอยู่อย่างนี้เลยนะคะคิดไปในใจคิดทาลงไปที่นี่ลงไปที่นี่พูดซ้ําพูดซากพูดซ้ําพูดซักคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกที่พี่บอกนะครับว่าตื่นมาแต่เช้าเนี่ยกำลังดีพูดกับตัวเองขอบคุณก่อนอวยพรตัวเองทุกทําทุกวันทุกวันเพื่อนๆขาไม่เกินเดือนเพื่อจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงทําทุกวันนะคะทําทุกวันอันนี้คือหลักที่ง่ายที่สุด self ทอล k กับตัวเองสมมุติเราจะเอาสวยกะรวยก่อนแล้วก็บอกตื่นมาโอ้โหวันนี้ ตาดูกระจกโอ้โหตาสวยตาอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหนี่เงินก็เข้าตรงนั้นก็เข้าตรงนี้ก็เข้าทําซ้ําๆรีพีท 3, มันทุกวันเ <c oughs> พื่อนเพื่อนคะ <c oughs> เพราะว่าตามระบบร่างกายเดี๋ยวนะีร้ระบบสมองเราเนี่ยเวลาที่เราทําอะไรซ้าๆซ้ ам, ๆเนี่ยนะคะ21วันทุกคนจะบอก21วันหมด นะครับพี่ตาให้เดือนหนึ่งจริงๆมันไม่ถึงแค่สามอาทิตย์ทำทุกวันนะมันเปลี่ยนร่างกายเรามันเปลี่ยนเพราะข้างในมันเปลี่ยนเพื่อไม่เข้าใจพี่ตาไหมคะอันนี้คือง่ายที่สุดละแต่แต่ระหว่างวันก็ยังไงคะห้ามลบใช่ไหมเราจะต้องมีพลังงานสูงๆเพราะสิ่งดีๆคลื่นความถี่มันจะอยู่ระดับสูง ทุกคนเปิดฟังดูได้เลยนะเปิดหาในทูบใน o g l e ิ e อะไรก็ได้สิ่งที่จะเข้ามาทําให้เรามีความสุขมันจะสูงคลื่นนะคะคลื่นทุกอย่างเป็นพลังงานเพื่อนๆขอไปเตย้ำนิดนะึงทุกอย่างเป็นพลังงานเราเป็นพลังงานเงินก็เป็นพลังงานเพราะฉะนั้นจะดึงดูดกันได้ความถี่ต้องเหมือนกันเท่ากัน ทีนี้เราเปลี่ยนนะเปลี่ยนความคิดก่นอนเพื่อนเพื่อนเชื่อไหมคะจริงๆแล้วเนี <Secretary> ่ยนะไอ้การเปลี่ยนนิสัย<ๆ>มันมาจากความคิดก่อนนะคะเพื่อนเพื่อนเพราะพอเราเปลี่ยนความคิดปั๊บอารมณ์ความรู้สึกเราตามถ้าเราคิดโ oh, อ้ไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่ดีอารมณ์เราบูดละเริ่มบูดแต่ถ้าเราเห็นไอ้นี่ก็สวยไอ้นั่นก็สวยไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีอารมณ mm ์ hmm. ja, right? mate? มันจอยขึ้นมาเลยใช่ไหมมันแฮปปี้มันอารมณ์มันดีอ่ะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปยุ่งอารมณ์เอาความคิดเราค่ะเพื่อนๆที่ก็ถึงบอกนะอย่าคิดลบห้ามคิดลบอะไรที่เข้ามาลบๆเตะไว้ให้หมดเราต้องการแต่บวกเราต้องการแตกของที่เราต้องการเราต้องการเงินเนี่ยแค่เปลี่ยนความคิดนิดเดียงเงินมาละความมันแค่เปลี่ยนความคิดเพื่อนๆค่ะทุกอย่างเปลี่ยนหมดเพราะฉะนั้นด้วยธรรมชาติของพลังงานก็ต้องไปดึงดูดสิ่งที่แรงถี เท่ากันมาแล้วเขาบอกเลยนะคะเขาบอกว่าอะไรที่ดีๆกับชีวิตของเราจะมีคลื่นความถี่สูงหมดเราเอาแต่บวกเข้ามาเข้ามาเข้ามาจะได้ดึงอะไรที่เราต้องการเข้ามานะแม้กระทั่งเงินแม้กระทั่งความรักแธุรกิจของเราก็ดีอะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนเชื่อพี่ตันถ้าเพื่อนเพื่อนชอบคอนเทนต์ดีๆแบบเนี้ยนะคะอย่าลืมไปกดติดตามและแจ้งเตือนนะคะเราจะได้มาคุยกันอีกเยอะ